ก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกนี่นะแต่งตัวเป็นหนุ่มเกาหลีเลยเนี่ยแต่งเสร็จยังอ่ะอ้าว หายไปเลย
Bombastic side eye.
หนีไปเลยทุกคนนอกจากจะไม่รับดอกไม้เราแล้วเขาหนีเราไปเลยนะคะ
I love the chase and the
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้พีนิวหันหลังให้อยู่นะโอ้โหจะบอกว่า <laughs> กางเกงมันคับไปหรือเปล่าเนี่ยอะหันหน้าก็ได้จ้านี่แค่ทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาแบบว่าทำภารกิจนะคะจะเห็นว่าพีนิวเนี่ยได้แต่งตัวเป็นคนที่มีเนื้อมีหนังนะหรือว่าสาวจ้ำม่ำนั่นเองนะคะอย่าเรียกว่าสาวอ้วนนะให้เรียกว่าสาวจ้ำม่ำน่ารักแล้วก็จะเข้าไปในbrookhven นะคะแต่จะไปทำอะไรใน brookhven อ้าวไปดูกันเลยนะคะโอ้โหจะบอกว่าเธอผู้นี้นี่คือแบบว่าอาหารการกินน่าจะอุดมสมบูรณ์น่าดูนะคะไปเข้าไปทำภารกิจกันเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน brookhven แล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะเราก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นสาวจ้ำม่ำนะคะพอเข้ามาก็เรียกฝนเลยเนี่ยเฮ้ยเราก็จะมาแบบว่าทำการปฏิบัติภารกิจกันนะคะนั่นก็คือทำการส่งอาหารนะคะเอาเป็นนี่ดีกว่านี่เป็นเหมือนเป็นบริโต้นะคะเนี่ยทุกคนนะนี่ทำการส่งอาหารแบบนี้นะคะให้กับคนในแมปนะดูนะว่าจะมีใครกล้ากินอาหารจากเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีหุ่นจ้ำม่ำขนาดนี้แล้วเขาจะกล้ารับอาหารจากเราหรือเปล่านะเดี๋ยวนะตรงนี้เขาเปิดร้านขายอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวโอ้โหจะบอกว่ามีพิซซ่า KFC เบอร์เกอร์ทาโก้โดนัทไอศครีมฟาสต์ฟู้ดโอ้โหมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวนะเปิดขายหลายอย่างมากเลยอะ่ะแล้วพีนิวก็บอกกับคนขายไปว่าเราหิวนะคะเธอดูหุ่นเราดิเราหิวมากเลยอะ่ะเราก็บอกไปอีกว่าแต่เราไม่มีเงินน่ะ เราหิวแต่เราไม่มีเงินน่ะดูซิว่าคนขายจะให้อาหารฟรีๆกับเราหรือเปล่าคะแต่ว่าตอนนี้คนขายคือแบบว่าไม่เอ้ยเดี๋ยวนะใครให้เงินเราอะเดี๋ยวนะ <laughs> จะบอกว่า The Fat นะคะ The Fat ให้เงินเรามานะคะ <laughs> เราดูน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอในขณะที่คนขายนะคะให้ไอ้นี่มานะคะเหมือนเป็นกล่องอะไรเนี่ยกล่องแฮมเบอร์เกอร์นะคะโดยที่เราแบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลยมั้งเอาไปเลยนะไม่ต้องจ่ายตังค์นะฉันเห็นหุ่นเธอแล้วเธอน่าจะหิวจริงๆแหละต่อไปเรามาทำภารกิจเรากันดีกว่านะคะโดยเริ่มจากนายคนนี้เลยดีกว่านี่นายที่ยิงปืนนะนี่นายเราให้นี่นายให้เบอริโต้นายไปกินน่ะนายจะรับไปไหมดูนะคะว่าเขาจะรับเบอริโต้เราไปกินหรือเปล่าจ๊ะ รับไปสิจ๊ะ รับไปจ้ารับสิจ๊ะทำไมไม่รับล่ะจ๊ะฉันไม่รับหรอกนะโอ้โหขนาดแกกินแกยังอ้วนเลยฉันไม่รับหรอกในขณะที่คนนี้นะคะเอาขวานออกมาฟันเรานะคะเดี๋ยว <laughs> นี่เราเป็นแค่คนอ้วนนะทำไมต้องเอาขวานมาฟันเราด้วยอ่ะแล้วก็นี้พีนิวก็เลยบอกกับผู้ชายไปว่าฉันชอบเธอนะฉันชอบเธอแหละนี่เธออย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนนายอ่ะสงสัยว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันหรือไม่ก็แฟนกันนะแล้วเขาก็มายืนจ้องหน้าเราด้วยอ่ะแล้วผู้หญิงก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเลยนะจะมาชอบแฟนฉันได้ไงเนี่ยบ้าเหรอแล้วพีนิวก็ถามกลับไปนะคะว่าทำไมล่ะทำไมล่ะฮะเราอ้วนแล้วยังไงฮะเธอคนเนี้ยเป็นแฟนของฉัน อ่ะเดี๋ยวนะโอเคนี่ยอมรับกันแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนกันเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยว
Side eye.
<laughs> โอเคเป็นแฟนกันเหรอเราก็เลยบอกไปว่าโอเคเราไม่แย่งแฟนเธอหรอกนะเราแค่จะมาทดสอบสังคมสรุปแล้วผู้ชายคนนี้ไม่รับเบอริโต้ไปจากเรานะคะสงสัยเขาเห็นว่าเราอ้วนนะเขาก็เลยไม่กล้ากินอ่ะสวัสดีจ้านี่เธอเราไม่ได้มาขอให้เธอเลี้ยงดูเรานะเราแค่จะมาบอกว่าเธอจะกินเบอริโต้ไหมเราเอาบริโต้มาให้เอาเป็นกล่องนี้ดีกว่านะนี่เอาเป็นกล่องแฮมเบอร์เกอร์เลยนะจ๊ะดูนะคะว่าเธอคนนี้เอาปิดไฟทำไมล่ะเธอออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหมเราเอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้นะเฮ้ยเธอจะกินแฮมเบอร์เกอร์ไหมจะบอกว่าเธอก็ขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเธอจะกินแฮมเบอร์เกอร์จากเราไหมแล้วเธอก็ทำเครื่องหมายแบบคำถามมานะคะว่าเรามีอะไรพี่นิวก็เลยบอกไปว่าเธอต้องการแฮมเบอร์เกอร์ไหมเอาไหมจ้าแฮมเบอร์เกอร์จ้ากินบอกินแฮมเบอร์เกอร์บอจ้าแล้วเธอก็ตอบกลับมาว่า yes yes แปลว่าอะไรอ่ะอ๋อเขาบอกว่าเอานะคะโอเคเอาก็ออกมาสิจ้าออกมาสิจ้าโอเคเอ้ยเขายอมรับแฮมเบอร์เกอร์จากเราด้วยเหรอเนี่ยแล้วเราก็กดส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้เขาไปนะจ๊ะเอาไปเลยจ้าเอาไปสิจ้าเธอรับไปแล้วถึงแม้ว่าเราอ้วนแต่ว่าเธอก็ยอมรับแฮมเบอร์เกอร์จากเราแล้วเธอก็บอกว่าขอบคุณแล้วก็เข้าบ้านไปนะจ๊ะเดี๋ยวกินเยอะนะเดี๋ยวอ้วนเหมือนเรานะติ๊งตองหวัดดีจ้าแฮมเบอร์เกอร์มาส่งจ้าจะเอาแฮมเบอร์เกอร์ไหมจ้าเราก็เลยถามเขาไปนะคะว่าเธอต้องการแฮมเบอร์เกอร์บอต้องการไหมจ้าต้องการบอจ้าเอาไหมจ้าเฮ้ยเธอบอกว่าโอเคเอาไปเลยจ้าส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้เธอไปเลยจ้าฟึบแบบนี้นะคะรับสิจ้า เธอรับไปแล้วนะคะดูเหมือนกับว่าเธอจะให้เงินเราด้วยนะคะแล้วมีการแบบว่าให้เงินกับเราด้วยนะโอ้โหแสดงว่านะสังคมดีๆมีได้ที่นี่นะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะอ้วนขนาดนี้แต่ว่าเขาก็ไม่รังเกียจที่เราเอาอาหารมาให้เขาต่อไปเราเปลี่ยนไปให้ดอกไม้กับผู้ชายบ้างดีกว่านะจ๊ะดูซิว่าผู้ชายในแบบนี้จะชอบสาวอวบหรือเปล่าอ่ะโดยการมาทดสอบกับผู้ชายที่ยืนตรงนี้เลยนะจ๊ะโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาด้วยเป็นตำรวจด้วยเนี่ยนี่จ้ากดส่งดอกไม้ให้ไปเลยนะจ๊ะดูซิว่าจะรับไหมจ๊ะรับไหมเนี่ยหรือว่าเขากำลังแต่งตัวอยู่นี่นายเห็นแล้วป้านายอะโอ้โหหล่อมากเลยเนี่ยนายหล่อจริงหล่อจังหล่อบาดใจเราเลยอะแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่รับนะแล้วเขาก็ยืนเฉยมากเลยอะทุกคนงั้นเราเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่านี่มาให้กับนายคนนี้ดีกว่ารู้สึกว่านายคนนี้แต่งตัวมิดชิดมากอะไปค่ะแล้วก็ทำการส่งดอกไม้ให้เขาเนี่ยอ้าวเขาหายไปเลยอะเดี๋ยวยังไม่ทันส่งให้เลยหายไปเลยงั้นให้กับนายคนนี้ก็ได้นะโอ้โหนายคนนี้ก็หล่อเหลาเอาการไปจะส่งดอกไม้ให้ไปเลยค่ะดูนะคะว่าจะรับดอกไม้จากเราหรือเปล่าเนี่ยเอาเดี๋ยวจะบอกว่านายก็แต่งตัวอยู่เหรอเนี่ยโอ้โหนี่นายหยุดแต่งตัวก่อนได้ปะรับดอกไม้จากเราก่อนได้ไหมอ่ะก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกนี่นะแต่งตัวเป็นหนุ่มเกาหลีเหรอเนี่ยแต่งเสร็จยังอ่ะอ้าว หายไปเลย
Bombastic side eye.
หนีไปเลยทุกคนนอกจากจะไม่รับดอกไม้เราแล้วเขาหนีเราไปเลยนะคะในขณะที่สองคนนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวมายืนจีบกันเหรอเนี่ยนี่เธอต้องแข่งกับฉันหน่อยแหละนะเธอจะให้ดอกไม้กับผู้ชายคนนั้นเหรอขอโทษด้วยนะเขาต้องรับดอกไม้จากฉันเท่านั้นนี่นายต้องรับดอกไม้จากฉันนะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้แย่งกันให้ดอกไม้นะคะแต่รู้สึกว่าผู้ชายนี่คือไม่สนใจเลยอะลองกดส่งให้เขาไปนะเขาจะรับไหมนี่เธอเราส่งดอกไม้ให้เธอแล้วอะเธอรับเปล่าอะเธอรับไปหรือยังนี่เธอรู้สึกว่าเราวิ่งไปทางไหนเขาก็วิ่งหนีทางนั้นเลยนะคะเนี่ยเอ้ยอย่าตามมาดิกลัวอย่าตามมาเอ้ยไปไกลๆอย่าตามมางั้นลองส่งให้นายคนนี้ก็ได้นะไปจ้ะดูนะคะว่าเขาจะรับไปหรือไม่ โอ้โหเดี๋ยวเดินหนีเลยนอกจากจะไม่รับแล้วเดินหนีไปเลยจ้าโลกนี้มันช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน <laughs> ทำไมถึงไม่รับดอกไม้จากข้าจะมีใครใครรักคนหน้าตาแบบฉันอ่ะมาจากตรงนี้นะจ๊ะเราก็ทำการหยิบดอกไม้ออกมานะคะจะส่งให้ใครดีผู้หญิงก็ได้มั้งไม่ต้องผู้ชายก็ได้อะผู้หญิงคนนี้ละกันโอ้โหแต่งตัวน่ารักมากอ่ะลองส่งให้เธอนะดูดิว่าเธอจะรับเปล่านี่ค่ะแล้วก็ส่งดอกไม้ให้เธอไปนะจ๊ะรู้สึกว่ายังไงจ๊ะในมือของฉันนั้นมีดอกไม้แต่ว่าเธอก็ไม่รับดอกไม้ของฉันโอเคสรุปนะคะผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รับดอกไม้ของเราโหนี่นายไปตกถังสีที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยตัวแดงเถือกเลยว้าวเจอชายหนุ่มสุดหล่ออีกแล้วเป็นไงเหมือนกับว่าเขากำลังฟังเพลงอยู่ด้วยนะเนี่ยลองกดส่งดอกไม้ให้เขานะคะฟึบดูนะคะว่าเขาจะรับหรือเปล่าจ๊ะนี่นายแต่งตัวอยู่หรือเปล่าวะรู้สึกว่านายแต่งตัวเท่มากเลยนะเนี่ยโอ้อ้าวเดี๋ยวนะเอายังไงล่ะนายเราส่งดอกไม้ให้นายอะลองกดส่งรอบหนึ่งก็ได้เผื่อเขาไม่เห็นยังไงจ๊ะอ้าวเขาเอาโทรศัพท์ออกมาอ้าวเอ้ยรับไปแล้ว อ้าวเก็บไปเลยอ้าว <laughs> โทษทีอะคือว่าฉันเผลอไปกดรับอะความจริงก็ไม่ได้อยากรับหรอก <laughs> วิ่งหนีไปแล้วนะคะเจอคนที่จะให้ดอกไม้แล้วนายคนนี้ไงนายคนนี้ไงนี่นายที่เป็นตำรวจอะทำไมเจอแต่ตำรวจก็ไม่รู้ส่งดอกไม้ให้เขาไปนะจ๊ะนี่โดยการกดส่งตรงนี้เลยนะจ๊ะดูนะจ๊ะว่าเขาจะรับไหมจ๊ะรับไหมจ๊ะรับโบจ๊ะรับไหมจ๊ะนอกจากจะไม่รับแล้วก็วิ่งหนีด้วยแล้วเขาก็เอาเงินให้เราด้วยนะนี่เขาส่งเงินให้เราด้วยเอา <laughs> เขาไม่รับดอกไม้จากเราแต่ว่าเขาส่งเงินให้เราอ่ะลองส่งให้ผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะไปจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ส่งให้ได้หมดนะคะรับไหมจ๊ะเธอรับดอกไม้จากเราด้วยขอบคุณนะนี่เลยขอบคุณมากเลยที่เธอไม่ดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าขอบคุณนะคะนี่เธอบอกขอบคุณด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเธอคนนี้นะคะที่รับดอกไม้จากเรายังชมเราว่าอะไรเนี่ย you so cute นะเขาบอกว่าเราน่ารักเราก็เลยบอกขอบคุณเขาไปนะคะขอบคุณมากเลยอุ้ยเจอผู้ชายหล่ออีกแล้วจัดไปจ้าเอาลองกดส่งไปเลยจ้าดูซิว่าผู้ชายคนนี้จะรับหรือเปล่าจ้าเฮ้ย รับด้วยอะในมือของฉันนั้นมีดอกไม้
Bombastic side eye.
Bombastic side eye.
อ้าวจะบอกว่าพี่นิวกำลังจะพิมพ์ว่านายเป็นแฟนฉันแล้ว แล้วเขาก็บอก bye bye แล้วเขาก็ไปเลย <laughs> เป็นการรับดอกไม้ที่รวดเร็วมากเลยนะคะ เฮ้ย เจอคนไทยอีกแล้ว นี่กางเกงลายช้างแบบนี้คนไทยแน่นอนนะอ่ะกดส่งดอกไม้ให้ไปเลยจ้า ดูนะว่าเธอจะรับไหม รับเธอจ้า ถึงแม้ว่าเราจะอ้วนแต่ว่าเธอก็รับไปเถอะนะจ้า อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่รับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มันเจ้าตัว Cameraman นี่นาที่เป็นศัตรูกับ Skibidi Toilet เอา <laughs> อ่ะลองให้ดอกไม้กับเขาดูนะคะ ดูซิว่าเขาจะรับไหมจ๊ะ อ่ะเราส่งดอกไม้ให้กับ Cameraman ไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็พิมพ์มาว่าหลอหลออะไรล่ะ เดี๋ยว <laughs> เป็นคนไทยด้วยเนี่ย เอ้าเดี๋ยว มีสองตัวเหรอเนี่ยอ่ะส่งให้คนนี้ก็ได้อ่ะ คนนี้จะรับหรือเปล่าจ้านี่ไง กดส่งให้ไปเลยนะจ๊ะฟึบดูนะคะว่าคนตัวสูงคนตัวสูงรับไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> คนตัวสูงรับไปแล้ว ในที่สุดนายก็รับดอกไม้จากเรา เดี๋ยวเราขอเขาอุ้มดีกว่านะจ๊ะ ดูซิว่าเขาจะให้เราอุ้มหรือเปล่าจ๊ะยอมให้เราอุ้มด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม ในขณะที่ทุกคนนะคะเดินตามพี่นิวนะคะโอเค สงสัยว่าจำพี่นิวได้แล้วนะคะ คงจะจำทรงผมพี่นิวได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อุตส่าห์แต่งเป็นคนอ้วนขนาดนี้นะ ดูสิเดินตามกันเป็นพวนเลย ไปดีกว่าหนีก่อนหนีก่อน เอาล่ะทุกคนนะคะ วันนี้พี่นิวก็ได้มาทำการทดสอบสังคมนะ หรือว่าเป็นการทำคอนเทนต์นั่นเองนะ การที่มาแต่งอวตารให้ตัวเองเนี่ยดูกลายเป็นคนอ้วนนะคะ แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะกางเกงข้างหลังก็จะหลุดตูดอยู่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นการทดสอบสังคมที่ตลกมากกว่านะคะ ไม่ได้สาระอะไรเลย <laughs> ครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรก็มาคอยติดตามกันดูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองยืนเทียบกับสาวๆที่ผอมๆดิ โอ้โห เดี๋ยวนะ
Bombastic side eye.
<laughs> พอเรามายืนเทียบดูแล้วเนี่ยตัวเราพองมากเลยอะ <laughs>